ต่อด้วยนะครับ ขยับซ้ายให้หน่อยนิดนึง ขอบคุณครับ โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามขออีกรูปครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเครื่องสแกน
ใช่ค่ะ
ผิววัตถุเหรอ
เป็น 3D สแกนค่ะ
3D สแกนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
คือถ้า
ที่ถืออยู่นะครับ ก็สแกนรถตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็จะแสดงผลมาที่หน้าจอ
ถูกค่ะ
ใช่
แล้วมันจะออกมาเป็นไฟล์
อ่า
3D หรือว่าไงครับ
มันเป็นไฟล์สับ
ไฟล์
ไฟล์
.stl ค่ะที่จะมาสั่งปริ้น
.stl ที่สามารถจะมาสั่งกับเครื่อง 3D Printing
ใช่ มันเป็น มันเป็นสกุลไฟล์ครับใช่
ได้เลยนะครับ
ใช่
แต่ 3D ก็จะไม่สามารถที่จะ สแกนภาพที่เป็นสีดำได้อะค่ะ
แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
จริงๆเขาต้องมีจุด mark อะ
ก่อนเป็นมีเป็นจุด
จุด mark
mark อะค่ะแล้วก็จะมีเป็นสเปรย์พ่นนะคะ
ไปแบบว่าเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ครับผม
อืม
อันนี้ผมกำลังจะค่อยๆเติมสีเขียวให้มันเยอะขึ้นจะได้ไม่เป็นรูในโมเดล
ครับ อันนี้คือเรากำลังสแกนไอตัวโครงรถตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โครงรถตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อสแกนครบทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะบอกเราว่าเป็นรูปร่างเป็นไฟล์ออกมา
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ไม่นานมากค่ะไม่เกิน10
อืม
นาที
ไม่เกิน10 นาที แล้วอันนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งเริ่มสแกนได้
อันนี้
เพิ่งเริ่ม
ประมาณ
ใช่
สแกน
2-3 นาที
สองใช่2-3 นาทีเอง
เมื่อครบเสร็จแล้วเนี่ย มันจะบอกเราใช่ไหมครับว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ออกมาเป็นไฟล์ให้เรา
เออ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราจะเดินเอากล้องอะค่ะสแกนรอบค่ะ
ให้รอบตัววัตถุ
รอบตัววัตถุใช่แต่พอครบรอบตัววัตถุแล้วเนี่ยแล้วเราก็ลองดู
ครับ
detail ว่าถ้าโอเคแล้วมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วเนี่ยเราสามารถหยุดได้แล้วก็ตัวไฟล์เองอะค่ะมันจะเหมือนกับว่าเป็น auto เขาเรียกว่าซ่อมแซม เหมือนก็เติมภาพให้มันเต็มด้วย
เติมเต็ม ส่วนที่มันขาดไปให้สมบูรณ์ออกแล้วก็มาประมวลภาพมาเป็นไฟล์ประมวลผลออกมาเป็นไฟล์
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าสแกนมากไปก็จะ
อันนี้เป็นเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราก็ส่งไฟล์ที่สำเร็จแล้ว
ใช่ครับอาจจะสร้างจากเครื่องสแกนหรือว่าจะสร้างจากโปรแกรมที่ขึ้นรูป
CAD CAM อะไร
ใช่ครับ
ต่างๆได้
ใช่
ก็ส่งมาที่เครื่องตัวนี้
ใช่ครับ
เพื่อที่จะทำการ
ปริ้นออกมา
ปริ้นออกมาเป็น3วัตถุ3มิติ
ใช่
มีตัวอย่างที่เสร็จแล้วบ้างไหมครับ ก็อย่างลักษณะตัวอย่างของชิ้นนี้นะครับ
ครับ ก็จะมี
จะมี
detail เยอะ
detail ต่างๆ
ครับ
ที่ออกมา
ครับ
อย่างชิ้นนี้จะเอาไปทำอะไรได้ครับ อันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นปริ้นออกมาเพื่อเป็น prototype ให้เห็นว่าหน้าตาจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงครับ บางทีเราออกแบบในคอมพิวเตอร์อาจจะ ยังไม่เห็นชัดว่ามันอัตราส่วนอะไรยังไง
ครับก็เอาไปต่อยอดได้อีกสำหรับชิ้นงานตัวนี้
แบบว่าสำหรับอย่างในโรงงานหรืออุตสาหกรรมที่ เหมือนผู้ผลิตเขาต้องการที่จะคิดค้นโมเดลตัวใหม่ตัวใหม่ๆออกมาอย่างเงี้ยครับ เขาก็อาจจะ ใช้เครื่อง 3D Print เนี่ยครับเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าก่อนได้ว่าเอ้ยมันจะออกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดจะ ตัวใช้งานบางตัวเนี่ย อาจจะไปสั่งกัดให้มันเป็นอย่างลูกค้าเนี่ยมันแบบเสีย เงินมากครับใช่บางครั้งอาจจะเป็นหลายพันหลายหมื่นอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันแค่ ไม่ถึงใช่ไม่กี่ร้อยเองใช่มันจะคุ้มค่ากับงานที่ เป็นแค่ตัวอย่างให้ลูกค้าดู
ก็เป็น prototype ออกมาให้กับลูกค้าได้เห็น
ใช่ครับ
ในได้จับต้องได้ก็ได้เห็นสัดส่วนของมันรูปทรงของมันอย่างแท้จริงนะครับก่อนที่จะ
อ่า ใช่ ไปลองได้อะไรเงี้ยครับเพราะมันก็มีความแข็งพอมาณที่จะ
ไปลอง
ถ้าได้แบบว่าไป ใช้งานกับเครื่องยนต์หรืออะไรที่มันแบบว่าใช้แรงเยอะๆที่กระแทกเยอะๆมันก็สามารถทดแทนได้
เพราะการ ทำเป็นโมเดลสามมิติออกมาเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกอย่างวัสดุนี่มันสามารถเป็นอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นได้ครับก็
นอกจากเป็นพลาสติก
ใช่ครับคือมันมีหลายแบบมากเลยครับ
เครื่องนี้ก็เป็นเรซินใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นแต่ถ้าเกิดเป็นเรซินก็คือจะต้องเป็นเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องเฉพาะของเรซิน
เมื่อ ได้เรซินออกมาแล้ว
ครับ
คุณสมบัติ ของชิ้นงานก็จะเป็นตัวเนื้อเรซิน
คือเรซิน ใช่ครับ
ซึ่งเอาไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันจะละเอียดกว่าเครื่อง 3D Print ที่เป็นฉีดแบบ พลาสติกมากเลยคืออันนี้มันจะแบบเป็น
พลาสติก อ๋อ
layer มันอาจจะเป็น layer เหมือนกันแต่ว่าความละเอียดนี้จะมากกว่ามากเลย ใช่คือตัวนี้เนี่ยอาจจะเห็นเป็นชั้นๆอยู่ด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยคือสัมผัสไปแล้วมัน
อืม
smooth เลยครับแบบเนียนมาก
อ๋อก็คือวัตถุดิบของเครื่องนี้เนี่ยมันจะออกมามันมาจากเส้นพวกนี้ใช่ไหมเส้นพลาสติกตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งเข้าไปในเครื่อง
ใช่ครับ
แต่สำหรับเรซินเนี่ยมันจะเป็นน้ำเหรอ
ครับ
เป็นน้ำครับ
สำหรับเรซินมันจะต่างกันนะครับเครื่องปริ้นเรซินมันก็จะ 3D มันก็จะเป็นน้ำ
ใช่ คืออันนี้มันก็จะยิงเลเซอร์มาให้เลเซอร์มันแข็งข้างใต้ครับ
ซึ่ง
ส่วนมากจะขึ้นรูปแบบเป็นพวกจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยทำแหวน
ใช่
อ๋อ
อะไรเงี้ยเพราะมันจะใช้ความละเอียดสูงกว่า
พวกหนำเตยพวก
ที่ขึ้นมาก็จะเป็น
เครื่องประดับที่มี ความละเอียดก็จะใช้เป็น
ตัวเรซินนะคะ
ตัวเรซินเป็นวัตถุดิบในการที่จะออกมานะครับ
ใช่ ครับถ้าเกิดลองดูจากข้างใต้ตอนที่มันยกออกมาก็จะเห็นว่ามันจะมีบางส่วนที่มันเป็นรูปพอเป็นรูปร่างแล้วครับนั่นก็คือส่วนที่เลเซอร์เนี่ยยังไงครับ
อืม
คือฉีดไปแล้วมันก็จะแข็ง
อืม แล้วมันก็คือฉีด
อ่านะครับก็คือมันจะทำเป็นปุ๊บแล้วยิงยิงยิงเสร็จชั้นหนึ่งมันก็ยกออกมา
อ่า แล้วก็ขึ้นมา
แล้วก็เกลี่ยเรซินใหม่
อ๋อก็รอเป็นชั้นๆขึ้นมาอืม
แล้วก็จุ่มใช่ครับเป็นชั้นๆ คือตัวนี้ก็เป็นชั้นๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่ว่าใช่เลย
หรือคุณสมบัติของเรซินมันอาจจะ ทำให้ละเอียดได้มากกว่า
ครับผม
ตัวว่าแล้วเกิดเครื่องนี้ครับ
เครื่องนี้เป็นงาน
คืออันนี้จะเป็นเครื่องล้างเรซินนะคะจะเป็นตัวแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นเครื่องล้างเรซิน
ก็คือถ้าเป็นตัวเรซินพอเสร็จค่ะมันจะมี เลอะหรือตัวหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะล้างด้วย
ด้วยเครื่องตัวนี้แอลกอฮอล์ด้วย
แอลกอฮอล์ค่ะก็คือใช้เครื่องตัวนี้แล้วพอมาเป็นเครื่องตัวนี้ก็คือจะอบอะค่ะเพื่อทำให้มัน
ครับ อบ เรซินให้แข็งให้เป็นวัตถุแข็งขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับซึ่งจากที่เราดูห้องนี้นะครับห้องนี้เรียกว่าห้อง
แฟบแลบ
Fab Lab นะครับก็มีอุปกรณ์ ค่อนข้างครบนะครับตั้งแต่เครื่องสแกน วัดผิววัตถุ3มิตินะครับ แล้วก็เครื่อง ฉีดเครื่อง 3D Printing ซึ่งมาจาก พลาสติก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ มาจากเรซิน แล้วก็อุปกรณ์ เครื่องที่ ท